ติมหาันตารมสิ้นสุดที่ตถารมณวาระความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีจิตนั้นชัดมากมหาันตารมสิ้นสุดที่ชวนะวาระความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีนั้นชัดธรรมดานะคะ <c oughs> ปริตารมสิ้นสุดที่โวทัพนาวาระ ความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีจิตนั้นไม่ชัดอติปริตารมสิ้นสุดที่โมคะวาระความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีจิตนั้นไม่ชัดมากเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าวิถีจิตเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมคะเป็นจิตทุกดวงเห็นไหมเห็นจิตไหมเนี่ยจิตทุกดวง นีจิตนะเนี่ยข้างล่างนี่เป็นจิตจิตทุกดวงทําหน้าที่ของตนของตนจิตดวงใดไม่มีหน้าที่ไม่มีเมื่อมีหน้าที่แล้วทําหน้าที่ของตนแล้วก็ดับลงส่งต่อไปมีหน้าที่ของตนแล้วก็ดับลงส่งต่อไปเรื่องหน้าเหตุปัจจัยนั้นหลังจากนั้นอารมณ์นั้นจะชัดมากชัดธรรมดาไม่ชัดไม่ชัดมาก ก็ลแล้วแต่ถ้าเห็นชัดมากแสดงว่าทุกอย่างพร้อมแสงสว่างในห้องใช่ไหมคะชัดมากนะมีแสงสว่างมีตาดีตาต้องดีก่อนนะคะตาไม่บอดนะตาต้องไม่บอดตาดีก่อนมีอารมณ์มาปรากฏเฉพาะหน้าจริงไหมมีแสงสว่างจริงไหมคะถึงได้เห็นเนี่ยเห็นชัดเนี่ย มีการใส่ใจใช่ไหมคะจึงเห็นชัดการใส่ใจเป็นแบบไหนเห็นชอช้างตัวนี้ไหมคะให้ให้เอาจิตมาดูแต่ตรงนี้ดูแต่ตรงนี้นะคะดูบนกระดานนะชัดหรือเปล่าคะตอนนี้ชัดไหมถามจริจริงแล้วแค่ถ้ามองแค่ดวงนี้อย่าไปมองดวงอื่นนะเขาเรียกว่าแววตาใช่ไหมฮะแววตาที่รอบๆอบอ่ะ ไม่ได้มนสิการเลยใช่ไหมเพราะตอนนี้มนสิการแต่ตัวนี้ใช่ไหมคะใส่ใจแต่ตัวนี้ใช่ไหมนี่คือการใส่ใจถ้าใส่ใจในสิ่งที่เห็นอยู่ครบองค์ประกอบแห่งการเห็นหนึ่งครั้งทำให้อารมณ์ที่เห็นนั้นชัดมากเข้าใจใช่ไหมหนึ่งต้องตาดีสองมีอารมณ์ปรากฏเฉพาะหน้า สาม,มีแสงสว่างทําให้เห็นอารมณ์ได้ชัดสีมีการใส่ใจในการเห็นอารมณ์นั้นดูอารมณ์นั้นครบองค์ประกอบสี่อย่างทําให้การเห็นนั้นชัดมากสิ้นสุดที่ตถารรมนัวาระเข้าใจนะคะถ้าการบกครั่งเกิดขึ้นมาอาจจะแสงน้อยล,ลงไป การเห็นก็เริ่มไม่ค่อยชัดละอย่างนี้นะก็คือชัดชัดเหมือนกันแต่ชัดลดลงก็สิ้นสุดที่ชวนะกวาระเข้าใจใช่ไหมคะถ้าเกิดไม่ชัดเลยต้องปิดไฟแล้วไม่ชัดยิ่งปิดหมดไม่ชัดมากเลยใช่ไหมคะตาดีเหมือนกันแหละแต่ไม่ครบองค์ประกอบในสี่อย่างเข้าใจนะฮะ ดองนันวิถีนี้ที่เรียกว่า5วิถีปัญจทวารวิถีต้องมีวิสยาวัติ4อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเนาะวิสยาประวัติความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีจิตนะคะอันนี้ปัญจทวารจบแล้วนะทีนี้มาดูมโนทวารวิสยาประวัติทางมโนทวารเขาก็มีเหมือนกันเองอติวิภูตารมณ์ วิภูตารมอวิภูตารมอติอวิภูตารมอติวิภูตารมสิ้นสุดที่ตถาร,รมณวาระก็คือตอเต่าเหมือนกันนะฮะสิ้นสุดแสดงว่าอารมณ์ทางใจชัดมากอันนี้เป็นวิทยปัะจุบ,บัทางมโนทวารน,นะความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีจิตทางมโนทวารทางใจค่ะมีสองหรือสี่เอาสี่เลยแล้วกันนะคะถ้าสองนี่ก็คือมีตรงนี้กับตรงนี้มีวิภูกับอาวิภู ถ้าว่าโดย2นะคะมีสองในนะแล้วก็ถ้าว่าโดย4ก็คือทั้งหมดนี้นะคะทีนี้ถ้าอารมณ์ทางใจชัดมากวิสยาปตินั้นชื่อว่าอติวิภูตารมณ์นี่นะคะถ้าอารมณ์ทางใจนั้นชัดมากนะชื่อว่าอติวิภูตารมณ์จุดชิ้นสุดของเขาก็คือตถารมณวาระต่อเต่านะฮะ สังเกตต่อเต่ามาเมื่อไหรเนี่ยก็คืออารมณ์ชัดไม่ว่าจะทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจนะคะมันชัดแต่ถ้าเกิดว่าอารมณ์ที่มาปรากฏโดยความชัดธรรมดาวิศยาประวัตินั้นชื่อว่าวิภูตารมณ์ความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีจิตทางใจนะั้นสิ้นสุดที่ชวนาวาระชาช้าง ชัดธรรมดาวิถีจิตที่ชัดทางใจธรรมดาทางใจใช่ไหมฮะหลังจากนั้นถ้าวิศยปกติเกิดขึ้นมีชื่อว่าอาวิภูตารมสิ้นสุดที่โมทัพนาวาระก็คือวุนะฮะวุนะแอบแสดงว่าไม่ชัดไม่ชัดทางใจนะคะ วิสัยปวติที่ชื่อว่าอติอวิภูตารมสิ้นสุดที่โมคะวระสัญลักษณ์เป็นอนอนูนะคะประวังพัจาระนะคะอันนี้ไม่ชัดมากทางใจเ้าใจนะคะอันนี้มันเป็นทางใจนะ นะพอรู้วิียาปติของข้อมี4อย่างนี้ทีนี้ก็มาดูวิถีจิตนิดนึงค่ะโยงกันนะคะโยงกันนะมโนทวาวิถีท่านแบ่งเป็นสองสองอย่างสองวิถีวิถีที่มีตีอยู่บนกระดานนะคะวิถีที่มีตีกับวิถีที่ไม่มีตีเห็นไ,ไหมมีอตีตะพวังกับไม่มีอตีตะพวัง รูปแบบวิธีเหมือนกันใช่ไหมคะแค่มีตีกับไม่มีตีแต่ทีนี้ที่ยกมาตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเกี่ยวเรื่องของฐานจึงยกมาอย่างนี้ให้หมดเลยนะคะแต่รายละเอียดที่เราจะเรียนว่ามีตีตอนไหนไม่มีตีตอนไหนเดี๋ยวค่อยไปเรียนที่เรียนภาพวิถีจิตเรื่องวิถีจิตที่ละเอียดขึ้นนะคะอันนี้เป็นลักษณะว่าเอามาโยงเรื่องของฐาน เห็นไหมคะว่าวิธีจิตมีพระตีนะคะหรือว่าพระนะัคะมีมโนทวาราันชนะิตหนึ่งเกิดขึ้นทันทีนะอารมณ์มาปรากฏตรงนี้นะคะความเปลี่ยนใช่ไหมคะเนี่ยมีอารมณ์ปรากฏทางใจ ีอารมณ์ปรากฏนะคะตรงนี้นะเพราะว่ารวังเปลี่ยนใช่ไหมคะจากพอสัมพอป็นตีตาพวังพวังขาจานะพะวังผู้ปัจเจทะคล้ายคลึงกับทางบัจจทวานใช่ไหมคะเปลี่ยนแล้วก็ตัดกระแสะพวังขาดขึ้นสู่การพิจารณาอารมณ์เหมือนตัวนี้นะคะขึ้นสู่การพิจารณาอารมณ์นะนะคะขึ้นสู่การพิจารณาอารมณ์ทางใจ พอดับลงก็เสฟเลยเสพเซฟเสฟชาวนาเกิดติดต่อกันเกิดดบเกิดดบเกิดดบต่อกันเจ็ดขณะดวงที่เจ็ดดับลงปั๊บก็ส่งต่อให้จิตด,ดวงใหม่ทําหน้าที่ใหม่รับอารมณ์ตถาลมมวาระนะรับอารมณ์ต่อจากชาวนาต่อเลยใช่ไหมคะหลังจากรับอารมณ์เสร็จก็ดับลงดับลงก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตด,ดวงใหม่เกิดขึ้นมาอีกรับต่ออีกขณะหนึง่ง หมดอายุของอารมณ์ที่มาปรากฏอย่างเงี้ยนะหมดแล้วหลังจากนั้นหวังก็เกิดต่อพวังไม่เกิดไม่ได้นะคะเพราะคนยังไม่ตายว่าโดยบุคคลนะก็ยังมีการเห็นได้ยินได้กลิ่นอีกนะสลับกับวิวันนี้ได้นะคะ <c oughs> ความคิดนึกทําใจนะสลับกับการเห็นได้ยินได้กลิน่นรู้รสัมผัสถูกต้องได้นะทั้งหกวิธีนี้ทั้งวันทุกวันถ้ายังไม่ตายแล้วก็ ไม่ได้หลับสนิทวิถีจิตจะเกิดอย่างนี้นะคะถ้าหลับสนิทก็มีแต่ตัวนี้นะพอสัมเพานะคะถ้าหลับสนิทมีแต่พอสัมเพานะเรียกว่าภวังสงวยวิบากไปรักษาภพไปเรื่อยๆเพราะพวังนีตาที่ยังไม่มีการเห็นได้ยินได้กลิน่นรู้รสสัมผัสคิดนึกทางใจวิถีจิตไม่เกิดเมื่อวิถีจิตไม่เกิดก็ต้องรักษาภพไป ระวังทํางานไปหลับหลับอยู่ฝันวิถีจิตเกิดทาใจวิถีจิตเกิดน,นะแต่เกิดทาใจฝันในขณะที่ฝันลืมตาไม่ละไม่ได,ไได้ไม่ลืมนี่ฝันเหมือนรู้อยู่คนเดียวนะในฝันนั่นนหะแต่ฝันเรื่องของใครของใครอยู่กับใครกับใครนะั่นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าฝันเนี่ยมันไม่ได้ลืมตาเนาะมันไม่ได้ยินเนะในขณะนั้นนะ มีแต่เรื่องราวในมโนนึกนะในในจิตอะในในพวในพวังมันเปลี่ยนแล้วนะในขณะฝันเนี่ยขึ้นสู่วิถีจิตแล้วนะวิถีจิตทํางานแล้วนะพอสัมภารไม่มีนะขนาดนั้นนะวิถีจิตก็ทํางานไปนะเป็นวิถีฝันมีวิถีฝันอีกนะท่านรู้ขนาดนี้นะมีวิถีฝันฝันนี่แต่ละไม่ไม่ได้เกิดพวังใช่ เมืไมวมีไม่มีใช่เกิดทางใจวิถีฝันยังมีนะท่านทราบอย่างนั้นด้วยท่านรู้อย่างนั้นด้วยเนี่ยเราเรียนปฏิเวทของท่านนะฮะเรียนรู้ตามท่านว่าท่านรู้อะไรเรารู้ตามท่านพระมหากรุณาธิคุณนะฮะทาให้เราได้รู้อย่างนี้นะเห็นไหมคะว่าการเสพเสพด้วยความเป็น กามชาวันะก็ได้คืออกุศลจีนสิบสองอาศีตุมะทาจินหนึ่งมหาอักษรศาจีนแปดมหาเทียจินแปดสิบสองแปดเป็นยี่สิบยี่แปดยี่เก้ากามะชวันะยี่เก้าเห็นไหมกามชักกามชักรูปกูดห้ารูปกี่ห้ารูปขูเสียรูปกี่สี่นับดู้นะฮะ ห้ากับหเป็นสิบสปดใช่ไหมสิบแปดอโลกุตระอีกแปดดวงค่ะใส่โลกุตระไปด้วยค่ะโลกุตระอีก8ดดวง <10 S 2> ใส่โลกุตระไปอีกเพิ่มโลกุตร่าไปอีกแดดวง เขาก็ยังไงคะอาเนี้ยี่หกครบเลยนะคะ ชมนั้น55ดวงนะฮะเนี่ยเข้าใจแล้วนะคะ,สะแสดงว่าสแสดงว่าวิถีทังใจการเสพอารมณ์เยอะนะเนาะการเสพอารมณ์เยอะนะฮะ การเสพอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยยังการชายิบก้านะแต่การเสพอารมณ์ทางใจเนี่ยการทาฌานได้ฌานค่ะเกิดทงใจนะคะเมืเ่อฌานเกิดเกิดทงใจนะคะแล้วก็การมีนิพพานเป็นอารมณ์ก็ทางใจนะคะในนี่นะคะเป็นทางใจนะคะเนาะ อันนี้ก็คือในส่วนของถ้าอารมณ์ที่ชัดมากก็คือตถาธรรมนาระนี้นะคะนี่นะสิ้นสุดตถาน,นะคะก็คือชื่อนี้นะคะอติวิภูตารมนะ <scor. S 1> สิ้นสุดตถาธรรมน,นา,าระถ้าชื่อว่าวิภูตารม <โ Gobierno. S 1> ก็สิ้นสุดที่ท <โ submarine. S 2> ชวนาวาระตรงนี้ไม่เกิดนะคะ <โ topp. S 1> ตัวนี้ไม่เกิดนะพวังก็เกิดต่อเลยนะคะถ้าสิ้นสุดตรงโวทัพนาวระก็คืออวิภูนะก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะโวทัพนาตรงนี้ก็มาถึงแค่ตรงนี้ค่ะ โคดทพนาวานะนะคะแล้วก็ถ้ามาถึงว่าวปุปชัยทะตวนอนหนูนะฮะไม่ขึ้นสู่วิถีเลยนะ,ะพวกนี้ไม่เกิดนะกุโมฆาวาระนะคะอันนี้ท่านสแสดงอีกในหนึ่งน่ะถ้าถ้าท่านสแสดงสองในนั้นนี่ก็เป็นสองข้อนี้วิภูกับอวิภูนะคะนะคะอันนี้ในส่วนของอวิถีจิตถ้าทีนี้เราจะได้เข้า ไปเรียนรู้เรื่องของฐานง่ายขึ้นฐานที่บอกเมื่อเช้าก็คือระหว,หวห่างจิตดวงหนึ่งกับจิตดวงหนึ่งอย่างนี้นะพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะระหว่างจิตดวงหนึ่งกับจิตดวงหนึ่งถ้าเรากําลังหาสันติรณฐานสมมุติว่าเรากําลังจะหาสันติรณฐานนะถ้าเราจะหาสันติรณฐานสันติรณฐานนี่คือสถานที่ทํางานของจิตดวงเนี้ยอย่างงี้นะ ทำงานระหว่างจิตดวงนี้กับจิตดวงนี้คือทำงานระหว่างจิตดวงหนึ่งกับจิตอีกดวงหนึ่งทว่าฐานนะฮะให้เรียนรู้อย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวในฐานพิสดารวิถีจิตเนี่ยจะมีทั้งวิถีที่เป็นมรณาสันนวิถีวิถีใกล้าตายและวิถีที่เป็นปกติอย่างนี้ และววิถีที่เกิดทางใจอย่างนี้ก็มีดังนั้นถ้าเกิดเราเรียนอย่างนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าไปเรียนรู้เรื่องวิถีจิตจริง,รงๆเรื่องของฐานวิสดาลว่าจิตดวงนี้ทําหน้าที่ตรงนี้อยู่สถานที่นี้อยู่ระหว่างจิตดวงนี้กับจิตดวงนี้เนี่ยมันต้องตรงเป๊ะในหนังสือถึงต้องเรียนพื้นฐานอย่างนี้ก่อนนะคะ อันนี้พื้นและฐานนะคะแค่พื้นแค่พื้นอันนี้อันนี้แค่พื้นและฐานอันนี้เพื่อให้รู้สถานที่ทํางานใช่ค่ะให้รู้สถานที่ทํางานแต่ก่อนที่จะรู้สถานที่ทํางานนี่ก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนที่ไปที่มาก่อนอยู่ๆเนี่ยเอาพ่ะวังขึ้นมาพูดเลยอย่างเงี้ยพระวังมาจากไหนเนี่ยใช่ไหมยังไม่รู้จักพะวังเลยตอนนี้เริ่มรู้จักเขาบ้างแล้วนะคะ ค่ะเดียวพอถ้าเราไม่มีตรงนี้เราจะเข้าใจตรงนั้เข้าใจยากมากเลยค่ะนะคะวันนี้ก็คงจะจบเรื่องฐานพิสดารโดยคร่าวๆแต่ยังจบไม่หมดนะคะยังจบไม่หมดนะยังไม่พิสดารพอเดี๋ยวคราวหน้าจะมาทำความพิสดารกันต่อนะคะวันนี้เอาไวแค่นี้นะคะปิด Thank okay. you.